แม่วันนี้ยังไรกินบ้างอะหน่อยไปทำงานแล้ว
เนี่ยนี่เอาไปอุ่นนะ
ไอ้ยาแกงไรลาวไอ้ยาแกงส้มนี่
แกงส้ม
8 วันแล้ว
เนี่ยพาไปอุ่นนะ
ไม่
เนี่ยแม่อุ่นแป๊บเดียวนี่แกงส้ม
ไอ้ยาไม่ เลิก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 เดี๋ยวแรกแกงส้มขึ้นดอกเกลือเลยอะนุไฮก้าไฮก้าแม่ยุดถึงกับแม่ดับตัวเลยเราป้าไปกินไอ้อ้วนจะมาไม่รู้นี่ได้ว่ามาเร่งมากกับแกงส้มนี่คือมาเร่งกินเหลี่ยตอนนี้มากขึ้นมาเร็วไปนี่เลยนี่ป้ากินข้าวกินตัวผักกินแกงส้มนักแรงร้านก็ไว้นะชอบไหมได้มาเอิญจะมังเลย
รายการอาหารจ้า
ถึงเขามีได้ไหนนั่นมังอ่ะ
เมนูแนะนำจะเป็นปลากระพงสองแซ่บปลากระพงสองร่าง
เดี๋ยวมา เอาปลาทรงสองแซ่บถึงกับฉันเอาปลาใส่ตอดกระมิน
อ่า ได้ค่ะ
ถึงกับเอาตำถาดไหมกินมาตำถาด เอาตำถาดกัน
ทำค่ะได้ค่ะ
ถึงได้เมทั้งคนเราจะพุ่งคีนะเมทั้งพังเนาะเอาไปคีโกนฉัน
มีแกงส้มได้มั้งฮะลูก
มีแกงส้มปลากอดค่ะ
แมวกังแกงส้มปลากดลูก
ได้ค่ะ
เมทั้งแล้วเนาะ
ตั้งแล้ว
เรียบร้อยแล้วมา
ตั้งแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวรอร้านเนียนโรยว้าว มาเร็ว มาเร็วนั้น
อันนี้อะไรนี่
อันนี้อะไรพี่
ปลากระพงสองแซ่บค่ะ
อ๋อปลาตะพงสองเซฟคือเป็นยำแบบถอดอันนึงกับไม่ถอดอันนึงใช่ไหม
เป็นนึ่งค่ะ
โอ้หนึ่งมะนาวอันนึงนี่อันนึง
ชุดน้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดาเลยเดี๋ยวใครสั่งพี่เนาะเอ้ยอย่าพารถหมูปลา พี่สั่งเนาะ หมดแล้วมาเนี่ย
มีจ้า
อ๋อยังเลยลาวตำถาดเดของฉันอันนี้ตำถาดน่ากินมาก
อันนี้เป็น
ข้าวเนาะ
ต้มกะทิค่ะ
โอ้ต้มกะทิผักโอ้หัวข้าวต้มเทแม่ต้มเทอันนี้
น้ำพริก
อันนี้ค่ะปลาไส้สอง
ปลาไส้ตัวกระมินของฉัน ว้าวน้ำฉันมาแล้วของน้องน้ำเปล่า
อันนี้น้ำมะม่วง
นี่ น้ำมะม่วงปั่นของพี่
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวซอส
อันนี้น้ำมะพร้าวปั้น
น้ำมะพร้าวปั่นนุ่มสดร้อยหลาวฉัน
อันนี้บลูเบอร์รี่
เฮ้บลูเบอร์รี่เฮ้นุ่งน่ากินเพ่นะ ว้าว ของฉันเคยอะไรเคยฉันจบอันนี้เคยตุ้นโมไฟเป็นทะเลเนาะพี่ มาเหลียวครับมาเหลียวครับ ร้อยหลาววันนี้ไปสักไอ้
แม่ตั้งแกงส้ม
ไอ้ยาแล้วไม่ เดี๋ยวพ่อมันจะเรื่องกับแกงส้มเดี๋ยวตรงนี้แม่ตั้งแกงส้มลอง ยาแกงส้มมาก่อน ดีว่าป้าอูยาสักนิดนึงรามาเปิดกินโหนกเหลียวจังแกงส้มอยู่เลยหลาวชาติว่ะ มาตัดเที่ยวเทนีอาหารเขาอยู่น่ากินทุกเมนูเทสำคัญรสชาติอร่อยแล้วก็บรรยากาศเทนีคือร้านสวนเปล่าอาหารพื้นบ้านโยเทควนลั่งจ้าถึงฉันฟินเต็มปากเต็มคำแม่ผัวฉันตำใจไปน้อยสั่งแต่แกงส้มแต่ว่าที่นี่ก็แกงส้มถึงเครื่องใครได้ชอบเมนูน้ำเทนีก็มีกินไปเหอะอยู่ในร้านเดียวกันกันจ้าฉันซื้อน้ำมะม่วงบอกอุ้ยได้แรงออกเดี๋ยวมี
ดี สำหรับใคร
plan จัดงานแต่งานเลี้ยงเทนีก็สามารถมาจัดได้เลยค่ะบรรยากาศดีธรรมชาติร่มรื่นมา feel กลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไฟแบบสลัวสลัวแล้วก็บริการแบบดีมากมาได้เลยจ้าแม่กินไม่ปะโฉนเลยร้อยมาแม่
ร้อย
ร้อยทุกเมนูเลยทีนี้คือร้านอาหารสวนเปล่า มีทางน้ำมีทางอาหารพื้นบ้านไรมีหมดเลยโยเทควนลังน้านิคเค้กอะไรเดี๋ยวเข้ามาตั้งเนินคุ้มทองถ้าว่าใครดีมากนะคะบรรยากาศดีแล้วก็มีเป็นสุ่มเป็นสุ่มไม่ร้อนกันนะแม่นะไม่ร้อนแล้วก็ทีนี้เปิดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง10 โมงกลางเอ้ยจนถึงตี 10กลางคืนนั้นรันครัวปิดประมาณ3 ทุ่มถ้าว่าใครมาเดี๋ยวน้านิคปักพิกัดไว้ให้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เพื่อโทรจองโต๊ะได้เนี่ยเห็นว่าขายดีว่าเขาจองกันด้วยเดี๋ยวตอนฉันเคหรือว่าห้านว่ะหลวดยาวไปถึงโดนะตู้เมยุดได้เลยตัวกินแกงส้ม
ว่าเคยถึงแล้วเนี่ย
เอาเลย